กลับมากันอีกครั้งหนึ่งในรายการใครเจ๋งกว่า ทางซ้ายมืออดีตแชมป์ LMNOP 2 สมัยพระคุณที่ 3สำหรับเด็กๆ และผู้เชี่ยวชาญด้านไพ่ แลนสล็อต และทางขวามือแชมป์โลกเกมตลิ่งชันคนปัจจุบันที่ครองแชมป์มายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โดมเทนเมะ ตอนนี้พวกคุณอยู่กับผมฤาษีพฤคุ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Battle of Talingchan โอเคเริ่มเกมได้ แล้วเราก็มาเริ่มต้นด้วยการ set up เกม ซึ่งทั้งสองฝ่ายจะต้องจั่วไพ่ขึ้นมาบนมือ 5 ใบ
บรรยากาศตึงเครียดมากเลยครับคุณฤาษีเพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับแลนสล็อตที่จะได้ชิงแชมป์โลกตลิ่งชัน
โอ้เครียดแน่นอนนิวัฒน์โอ้และดูเหมือนว่าโดมจะไม่พอใจกับไพ่บนมือของเขา
โอ้ยแย่เลยถ้าผมจับได้แบบนี้ผมคิดว่าผมยอมแพ้แต่เริ่มเกมเลย
แต่ไม่ต้องห่วงเพราะในช่วง set up คุณมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนไพ่บนมือของคุณได้สูงสุด 5 ใบ โดยการเลือกไพ่ที่คุณไม่ชอบ แล้วนำพวกมันไปไว้ที่ใต้ deck ที่ที่คุณจะไม่เจอพวกมันอีกเลย แล้วทำการจั่วใหม่ตามจำนวน แต่ในทางกลับกันดูเหมือนว่าแลนสล็อตจะพอใจกับไพ่ที่เขามี เพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ทีนี้ก็เป็นอันว่าจบเกม set up แล้วเราจะมาหากันว่าใครจะเป็นคนเริ่มเล่นก่อน และตามเคยแลนสล็อตไม่เคยทำให้เด็กๆผิดหวังเขาจะได้เล่นก่อน และในเริ่ม turn ของแลนแลนก็ได้เริ่มทำการจั่วไพ่หนึ่งใบขึ้นมา แล้วพอจั่วเสร็จเราก็จะเข้าสู่ main phase ในที่ที่เราจะอัญเชิญเหล่าอวตารลงมาจุติและใช้ไพ่เวทตามที่เราต้องการ
ไม่รอช้าแลนสล็อตก็ได้เริ่มใช้ไพ่เวทแล้วครับ
ไพ่เวททั่วไปความยุติธรรมสำหรับนนทก ซึ่งเอฟเฟกต์ของมันคือการทิ้งไพ่เผ่าเทวดาหนึ่งใบแลกกับการที่จะได้จั่วไพ่ขึ้นมาบนมือสองใบ
ยิ่งมีไพ่ขึ้นมาบนมือโอกาสชนะก็ยิ่งสูง
ใช่เลยนิวัฒน์และเพื่อไม่ให้รอช้าแลนสล็อตก็ได้เลือกสังเวยช่างแอร์ดวงซวยลงนรกเพื่อเอาสี่ gem บนตัวของเขาออกมา และ gem สี่ดวงนั่นก็ถูกใช้นำมาจ่าย cost สี่สำหรับอีกแก่ถือเลื่อย แต่นั่นก็ยังไม่จบเพราะว่าใน main phase คุณจะสามารถอัญเชิญอวตารมามากแค่ไหนก็ได้เท่าที่มือคุณจะมี เพราะฉะนั้น gem หกดวงถูกสังเวย เพื่อจ่ายเป็นค่า cost อัญเชิญพระนารายณ์เทพผู้ผดุงธรรม
แต่ยังโชคดีที่คนเริ่มเล่นก่อนไม่สามารถโจมตีได้ไม่งั้นตายแน่นอน
และนั่นคือจบ turn
ทีนี้ก็ถึงตาแชมป์โลกของเรา
เหมือนกันเมื่อถึงตาของโดมเราก็เริ่มด้วยการจั่วไพ่ และไม่รอช้าเช่นกันโดมก็ได้ทำการสังเวยนายนิรยาบาลแบงค์ gem 3เพื่ออัญเชิญนายนิรยาบาลอ้วนลงมาจุติ
แต่ดูเหมือนว่าแชมป์โลกของเราจะยังไม่จบ โดมทำการเรียกใช้ไพ่ normal magic กระทะทองแดง
มันจะสั่งให้คุณส่งสัตว์นรกหนึ่งตัวลงไปยังนรก เพื่อทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่เรียกว่าธรณีสูบ
ธรณีสูบก็คือการที่เราต้องทิ้งไพ่บนสุดจากเด็กลงไปนรกโดยตรง
ใช่ และในเคสนี้คือ2ใบ เพื่อที่โดมจะได้มีโอกาสจั่วไพ่ขึ้นมาบนมืออีก2ใบ
นั่นเท่ากับว่าเราเสียไพ่ฟรีๆไป2ใบเลยผมคิดว่าคนที่ใช้ธรณีสูบมักจะเป็นคนโง่ดูนั่นสิแลนสล็อตกำลังขำอยู่เขากำลังขำให้กับพวกโง่
ไม่หรอกเพราะว่าถ้าคุณเป็นผู้ใช้ deck นรก เพราะดูเหมือนไพ่ที่ถูกธรณีสูบไปเมื่อกี้จะเป็นนายนิรยาบาลแว่นไพ่ที่ไม่สามารถถูกอัญเชิญได้ด้วยการจ่าย cost แบบปกติทั่วไป และเมื่อไอ้แว่นถูกธรณีสูบจะสามารถเรียกไอ้แว่นจากนรกขึ้นมาบนสนามได้เลย
โอเคผมเริ่มเห็นประโยชน์มันแล้ว
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมโดมถึงเป็นแชมป์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะพร้อมที่จะเล่นกับความเสี่ยง
ยังก่อนเพราะคอมโบของแชมป์เรายังไม่จบ
ด้วยเอฟเฟกต์ของนายนิรยาบาลอ้วน เมื่อไหร่ที่ไอ้อ้วนรู้สึกได้ถึงการธรณีสูบ มันจะบังคับให้เกิดการธรณีสูบในฝั่งของเจ้าของไพ่อีก2ใบ เกลือ แต่แชมป์ก็ยังไม่ยอมหยุด แล้วเสริมไปด้วยหอกแหลมแทงทุกวันเพื่อเพิ่มพลังให้กับไอ้อ้วน และตามด้วยการใช้ลาน magic สิมพลีนรก เพื่อเพิ่มพลังบวกหนึ่งให้กับพวกสัตว์นรกทุกตัวบนสนาม
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเครียดของคุณแลนสล็อตได้แล้ว
ใช่แล้ว เพราะว่าตอนนี้เราก็มาสู่ Battle Phase ซึ่งแชมป์ของเราก็ได้ทำการประกาศโจมตีด้วยการสั่งให้ไอ้อ้วนโจมตีอีกจ้า ตายคู่ และแชมป์ของเราก็ตามด้วย จบ turn
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เข้าใจนายนิรยาบาลมีพลังโจมตีอยู่ที่5ส่วนพระนารายณ์มีโจมตีอยู่ที่4แค่ถ้าเขาสั่งโจมตีมันก็เคลียร์กระดานแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อนายได้เป็นแชมป์ที่ยาวนานที่สุดในโลกนายก็จะเริ่มแก่แล้วก็แล้วก็จะเริ่มตัดสินใจอะไรโง่ๆที่ตัวเองจะต้องเสียใจไปอีกหลายปี
ผมหวังว่าความประมาทนี้จะไม่ทำให้แชมป์ของเราเสียใจในภายหลัง
มาถึง turn ของแลนสล็อตคุณจะเห็นได้ว่าในมือของเขาตอนนี้มีไพ่อยู่1ใบ
แบบนี้จะพลิกเกมยังไงล่ะ
ตามกฎของเกมนี้เมื่อ turn ของคุณคุณมีไพ่น้อยกว่า3ใบ จากปกติที่คุณจะต้องจั่วไพ่1ใบ คุณจะสามารถจั่วไพ่ขึ้นมาให้ครบ3ใบได้ ซึ่งในเคสนี้คือ1 2 ครบ เข้าสู่ main phase แลนสล็อตก็ได้ใช้ไพ่เวทมนต์สวมใส่น้ำแดง เพื่อเพิ่มพลัง power ให้กับพระนารายณ์บวก1
พลังเท่ากันแล้วทีนี้ถ้าไอแวนคิดจะโจมตีพระนารายณ์ก็ต้องตายคู่
และตามด้วยอัญเชิญเทวดาตัวเปิดลงมาจุติ
เอ้ถ้าค่า cost เท่ากับ0นั่นก็แปลว่าเราลงมาได้เลยใช่ไหม
ใช่เลยไม่ต้องสังเวย gem เพื่อเรียกมาเลย เข้าสู่ Battle Phase แลนสล็อตสั่งพระนารายณ์โจมตีไปที่ไอวัน แต่เดี๋ยวก่อน เพราะด้วยเอฟเฟกต์พิเศษของพระนารายณ์เมื่อสั่งโจมตีพลังของพระนารายณ์จะบวกเพิ่มไปอีก2ซึ่ง power รวมกันตอนนี้คือ7ไอแว่นตาย แล้วประกาศโจมตีต่อด้วยเทวดาตัวเปิด
แต่บ้านของแชมป์ไม่มีตัวอะไรเลยนะและแบบนี้เขาจะตีตัวอะไรล่ะ
ตีป้าน แล้วตอนนี้แชมป์ของเราก็ได้เสีย life ไปแล้ว1 point จาก5และเมื่อไหร่ที่เขาถูกโจมตีครบหมดบ้านเราก็จะได้แชมป์ใหม่
นี่แหละที่ผมพูดถึงความประมาทเพียงครั้งเดียวก็สามารถทำให้เกมนี้พลิกได้และความประมาทนี้อาจจะเป็นจุดจบของการครองแชมป์ที่ยาวนานที่สุดในโลกก็ได้
จากเมื่อกี้ที่โดมต้องหงายการ์ด life จากการถูกโจมตีโดยแลนสล็อตเขาจะได้รับมรดกอะไรก็ตามที่การ์ด life นั่นให้กับเขา ซึ่งในกรณีนี้ก็คือจั่วไพ่เพิ่ม1ใบ อุ้ยใช่เลย และดูเหมือนฟ้าจะยังคงเป็นใจให้กับแชมป์โลกของเรา โดมไม่รอช้าสังเวย gem ไปทั้งหมด7ดวงเพื่อเรียกพญายมเจ้านรกออกมา แล้วเมื่อพญายมลงมาจุติเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นก็คือผู้ใช้จะสามารถเรียกนายนิรยาบาลที่อยู่ในนรกขึ้นมาบนสนามได้1ตัว
แล้วด้วยผลของแลนด์แมจิกสิมพลีนรกทั้งพญายมและไอ้กล้ามโตจะมีพลังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง
เพียงใน turn เดียวแชมป์ของเราก็สามารถพลิกเกมจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ แล้วทีนี้เพียงแค่เขาเคลียร์กระดานทุกอย่าง มึงทำอะไร คือยมบาลมึงโจมตี6ไอ้กล้ามนั้นก็โจมตี5คือมึงไม่ต้องแลกแล้วโว้ย
เราคงคาดหวังอะไรมากไม่ได้จากพวกที่ใช้ธรณีสูบถ้าผมได้คุยกับเขาเขาก็คงจะบอกและนั่นแหละคือความลับของผมกัปตันผมปัญญาอ่อน
ณจุดนี้มันไม่ใช่ความประมาทอีกต่อไปแต่เป็นการเย้ยหยันให้กับผู้ท้าชิงของเรา
แล้วทางเดียวที่แลนสล็อตจะพลิกเกมได้คือเขาต้องจั่วได้ไพ่ดีมากๆ
ต้องดีมากๆและดูเหมือนแลนสล็อตจะเลือกสังเวยช่างแอร์ดวงซวยและนนทกยักษ์ล้างเท้ารวมทั้งหมดเป็น gem 6ดวงเพื่ออัญเชิญพระอิศวรเจ้าโลกและเมื่อพระอิศวรลงมาจุติเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นก็คือผู้เล่นจะสามารถเลือกอวตารตัวไหนก็ได้บนสนามแล้วลดพลังมันไป4
เป็นเรื่องแย่สำหรับท่านยมเพราะตอนนี้แลนได้สั่งโจมตี
ได้
และนั่นแหละคือผลของความประมาทเพราะเหมือนกันทางเดียวที่โดมจะพลิกเกมได้คือเขาต้องได้ไพ่ดีมาก
ดูจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีสำหรับแชมป์โลกเราแล้วโดมไม่สามารถทำอะไรได้เขาจึงประกาศจบ turn
ผลกรรมมันมีจริงๆคุณฤาษี
มีแน่นอนเพราะยังไม่พอดูเหมือนว่าแลนจะไม่มีไพ่บนมือเขาเลยแม้แต่ใบเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะได้จั่วไพ่ขึ้นมา3ใบ รวดเข้าสู่ main phase แลนสล็อตได้สังเวยพระอินทร์เพื่ออัญเชิญนนทกยักษ์ล้างเท้าลงมาจุติและด้วยเอฟเฟกต์ของนนทกตราบใดที่ไพ่ใบนี้อยู่บนสนามฝั่งเราจะทำให้อวตารเทวดาทุกตัวของเราบวกพลังไปอีกหนึ่งเข้าสู่ battle phase แลนสล็อตได้สั่งพระอิศวรโจมตีและนนทกโจมตีไปที่บ้านของโดมเพื่อทำลายไพ่ life
ต้องขอแสดงความเสียใจให้กับแม่และลูกในบ้านนั้นด้วยที่มีคนดูแลบ้านโง่ๆ
5-2 คือคะแนน life ตอนนี้
ผมว่าเรารู้ผลแล้วแหละเดี๋ยวผมจะไปเซเว่นพี่จะเอาอะไรไหม
ยังก่อนเพราะเหมือนเคยเพียงแค่ตาเดียวก็สามารถพลิกเกมได้แล้วทีนี้เราจะมาดูกันว่าแชมป์โลกของเรายังจะมีโอกาสหรือไม่
นั่นมันไพ่อะไรนะ
ไพ่ใบนั้นมีแค่หนึ่งใบต่อ deck เพราะไพ่ใบนั้นคือ the only one และโดมก็ได้ทำการสังเวย gem 5เพื่อเรียก The Only One สุวานออกมา และด้วยเอฟเฟกต์ที่มีในตัวของสุวาน power ของนายสุวานจะมีเท่ากับจำนวนนายนิรยาบาลชื่อไม่ซ้ำกันที่ลงไปอยู่ในนรกของฝ่ายเรา
โอ้พระเจ้าผมเข้าใจแล้วทั้งการธรณีสูบและการปล่อยให้ตัวเองโดนโจมตีเคลียร์บ้าน ทั้งหมดนี่ก็เพื่อที่จะส่งนายนิรยาบาลเข้าไปลงสุสานให้ได้มากที่สุดซึ่งตอนนี้ต้องกับเดี๋ยวนั้นตัวอะไรเนี่ย
ไพ่อุบัติเหตุเมื่อมีอวตารลงมาจุติบนสนาม อวตารตัวนั้นโดนทำลาย ผมไม่อยากจะเชื่อกับสายตาแต่นี่คือจุดจบของแชมป์โลกของเราแล้ว
โอ้ผมเห็นด้วยเลยเพราะหลังจากนี้ที่เรากำลังจะรับชมจะไม่ใช่การแข่งขันอีกต่อไปแต่จะเป็นการเคี้ยวหมูสามชั้นหลังจากต้มเปื่อย
บี้ลูกไก่ในกำมือ
ขับรถชนหมาบนทางด่วน
แล้วแลนสล็อตก็สังเวยช่างแอร์เพื่อเรียก The Only One ของเขาเมียพระอิศวร แล้วตามด้วยสังเวยยักษ์วิรุณหกเพื่อเรียกเด็กถ่ายเอกสาร
ถ้าคุณมาดูผมเคี้ยวหมูตอนนี้คุณยังมีลุ้นว่าผมจะติดคอตายหรือไม่แต่นี่คือความพ่ายแพ้ที่แน่นอน
กินเรียบหมดบ้าน
นี่ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้อันอัปยศแต่เป็นโศกนาฏกรรมของวงการไพ่ตลิ่งชันเพราะการที่แชมป์เราโง่ขนาดนี้มันทำให้ผมเกิดข้อสงสัยถ้าจะได้ชื่อว่าแชมป์โลกที่ยาวนานที่สุดเกมตลิ่งชันมีการป้องกันแชมป์มากี่สมัยกี่ครั้งผมอยากรู้จังเลย
ไม่เคย เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ Battle of Talingchan ของเราจะเปิด Pre-order Pre-order ได้แล้วที่ใต้คลิปวิดีโอ Pre-order เลยเพื่อได้รับของสมนาคุณต่างๆที่ดีกว่าการสั่งซื้อแบบปกติ รีบเลยเพราะผู้ที่ได้ก่อนเล่นก่อนจะได้เป็นแชมป์ตลิ่งชัน